โอ้โห บนสุดกับล่างสุดคว้ารางวัลแฟร์เพย์นะครับ
ค่ะ
รางวัลทีมแฟร์เพย์ประจำเดือนมกราคมของศึก บี วาย ดี ซี Lion ซิก ลีก หนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับก็เป็นของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหลังทำสถิติคะแนนแฟร์เพย์ดีที่สุดร่วมกันในลีกครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ตลอดการแข่งขันในโปรแกรมเดือนมกราคมนะครับทั้งสองสโมสรแสดงให้เห็นถึงวินัยในเกมรับและก็การควบคุมอารมณ์ในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยได้รับใบเหลืองนะครับต่ำสุดในลีกนะครับเพียงทีมละสี่ใบเท่านั้นและไม่มีใบแดงครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดของเดือนนี้นะครับ ซึ่งตามหลักการคิดคะแนนแฟร์เพย์ของศึกไทยลีกเนี่ยใบเหลืองเนี่ยจะลบหนึ่งคะแนนนะครับขณะที่ใบแดงเนี่ยลบสามคะแนนครับส่งผลให้ทั้งสองทีมมีคะแนนสะสมต่ำที่สุดนะครับและก็คว้ารางวัลทีมแฟร์เพย์ประจำเดือนมกราคมไปครองครับคือบุรีรัมย์เนี่ยก็ถือว่าตามมาตรฐานนะแต่ว่า
ค่ะ
นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เนี่ยก็ต้องเร่งเครื่องตัวเองขึ้นมาหน่อยเพราะว่าโอ้โหตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากๆเลย
อืม ค่ะ อยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนมี
ครับผม
สิบ แต้ม คือตามทฤษฎีแล้วยังมีโอกาสในการรอดหนีตกชั้นนะ
ครับ
แต่ทางปฏิบัติแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเหมือนกัน
ครับผม
อืม